วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เจ้าบ่าวของอันหายตัวไป อันกลายเป็นเจ้าสาวยืนหนึ่ง มาฉลองความโสดกับอันนะคะ
เจ้าสาวยืนหนึ่งละคร1 ทุ่มที่พร้อมยืนหนึ่งในใจแฟนละครช่องวัน 31 เสิร์ฟความฟิน and fun ให้ทุกคนได้หรรษาฮาเฮไปกับเรื่องราวความรักของพระนาง3คู่3สไตล์เริ่มต้นที่สายจิ้นจะต้องฟินกับคู่กัดของพระนางอย่างเต๋า เศรษฐพงศ์ที่จะมาต่อปากต่อคำแบบมวยถูกคู่กับนางเอกน้องใหม่อย่างเพิร์ธ วีริณฐ์ศรา
มาเล่นเรื่องนี้ก็ทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นบู๊ เต้น ร้องเพลง
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
เรื่องนี้เราร้องเพลงกันบ่อยมากเพื่อจะสื่อแทนอารมณ์ของตัวละครเราซ้อมด้วยกันมาเวิร์กช็อปด้วยกันมาพอมาเข้าฉากก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเพิร์ธจะร้องเพลงได้ดีขนาดนี้
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันต้องเข้าใจ
มี inner มีการแบบเน้นหนักเน้นเบาร้องเก่งมาก
ขอให้สมูเจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งของใบยกคู่แก้ว
มันต้องเป็นการร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยคือมันก็แปลกใหม่สำหรับเพิร์ธมากค่ะเพราะมันจะมีการเว้นวรรคจังหวะให้แบบรอคนนี้พูดแล้วเราก็เข้าร้องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะสนุกค่ะคือจะบอกว่าเข้าซีนกับพี่เต๋าทุกครั้งอะสนุกทุกครั้งค่ะ
แต่ถ้าคุณชอบสายละมุนก็ต้องพระนางคู่นี้เลยล่ะค่ะคุณหมอโอป้าสุดหล่อและก็เลขาหน้าห้องสายเตาะซึ่งรับบทโดยปีโป้ ณัชพัณณ์ประกบครั้งแรกกับลูกทุ่งสาวฮาย ชุติมา
อันนี้มันอารมณ์แบบว่า ลุกๆแบบแนวจีบผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งชีวิตจริงๆเนี่ยเกิดมาไม่เคยจีบผู้ชายเลย
ส่วนปีโป้เนี่ยก็ได้ทำอะไรใหม่ๆครั้งแรกในชีวิตอย่างการร้องเพลงและก็เต้นนั่นเองค่ะ
เราไม่ใช่นักร้องไงพอแบบเราต้องแบบไปร้องเพลงด้วยทำการแสดงไปด้วยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างยากสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ
คงต้องมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกัน
ส่วนใครที่เป็นสายลูกทุ่งสายโจ๊ะสายมันเตรียมพบกับคู่นี้ได้เลยค่ะนักร้องลูกทุ่งหมอลำอย่างลำเพลิน วงศกรเจอกันครั้งแรกกับลำไย ไหทองคำในจอคู่นี้เขาเจอกันเมื่อไหร่เป็นต้องหัวเราะท้องแข็งแน่ค่ะ
เล่นกับยังบ่เล่น มาเล่นกับ happy birthday ของข่อย
สำหรับน้องลำไยนะคะ character ก็จะเป็นผู้หญิง ห้าวๆคือไม่กลัวอะไรเหมือนปกป้องผู้ชายด้วยซ้ำ
ผมก็ดีใจอยู่ครับ หลายเติบอยู่ครับที่ได้มาเล่นละครเรื่องนี้ครับ
เขาถาม character
พี่เต๋าชื่ออะไรนะ
มาวิน
เชื่อแล้วค่ะว่าลำไยต้องคอยช่วยเหลือลำเพลินทั้งในจอและก็นอกจอจริงๆแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
แกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ
บ้านผัวน่ะมันก็คือบ้านเมียน่ะล่ะค่ะ ต้มยำกบ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยยังได้ตั๊กมยุรามาสร้างสีสันในบทแม่ผัวจอมเฮียบ ที่จะคอยฟาดฟันกับลูกสะใภ้จอมแสบอย่างออลลี่ตติยา และที่พิเศษสุดๆแฟนละครของพี่ตั๊กจะได้ฟังพี่ตั๊กร้องเพลงด้วยนะจ๊ะ
พี่ไม่ได้เล่นช่องวันนานมาก ก็เลยตัดสินใจที่จะรับซีนร้องเพลงบอกเลยเป็นอะไรที่ยากมาก ตอนแรกจะให้ร้องหมอลำด้วยซ้ำเลยบอกว่าหมอลำนี่อาจจะต้องรอพี่นานหน่อยนะ เพราะพี่ต้องใช้เวลาก็เลยต้องไปร้องเพลงครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณแอมสนุกมาก
บอกเลยว่าแซ่บเหมือนกัน พร้อมตบตลอดเวลาแล้วก็กับทุกคนด้วย ปากดี เจ้าใจต้องโดนตบ
เจ้าสาวยืนหนึ่งยังเสริมทัพด้วยนักแสดงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเชนณัฐวัฒน์วันรีเทิร์นณัฐพสุดหยองลูกหยี รุ่งสุริยา และเจเน็ตเขียว เตรียมพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์1 ทุ่มตรงทางหน้าจอช่องวัน 31 เริ่มความสนุกตอนแรก 5 กันยายนนี้นะคะ